ในคลิปนี้นะครับ เราจะทำการดัน rank จาก rank Gold นะครับ ขึ้นสู่ rank Platinum นั่นเอง อ่า ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าผมนั้นเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ฝีมืออาจจะไม่ได้เทพอะไรนะครับ นี่คือ skill ที่ผมใช้ครับ จะเป็นทัศยะนะครับผมฟอร์ดนะครับแอนดูแล้วก็ไนลินะครับผม และในตาแรกนะครับผมผมเริ่มการเข้ามานะ แต่ปรากฏว่าเรายังไม่เจอคนสักคนเลยนะครับ เราเจอแต่ bot นะนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าจะได้แต้ม rank สูงๆนะครับผมและผมก็ทำการเลือกที่จะลงนะครับ Peak นั่นเองนะครับผม และผมก็ทำการลงมาถึงพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยเลือกลงที่บ่อน้ำนะ แล้วเราก็ได้พบกับซองรัวนะครับแล้วก็เจอกับ bot หรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่เขาแปลเป็นลิงนะจะเป็นคนนะครับ แล้วผมก็ทำการปิดชีพเขาไปนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าเราลงมาช้ากว่านี้ก็อาจจะตายได้นะครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการวิ่งตรงเข้ามาในบ้านนะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงปืนนะ แล้วก็มือถือผมก็ได้ทำการสั่นนะครับ แล้วผมก็เจอคนพอดีผมก็เอาซองยิงระยะไกลนะครับ และปรากฏว่าเขาอาจจะเป็นคนก็ได้นะเหมือนการพุ่งเข้าชาร์จเข้าไปชาร์จนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเขาเป็นคนจริงนะครับ ผมก็ทำการชาร์จยิงเขาตายไปในที่สุดครับ ตอนนี้ได้มาสอง kill เป็นที่เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นนะครับผมผมก็ได้ทำการตั้ง ice wall นะครับเพื่อจะเก็บของนะผมก็เห็นคนนะผมก็ได้การยิง เอ็ม แปด ใส่เขาไปนะแต่เขาหนีผมไปนะ ผมทำการพุ่งไปหาเขานะครับ พอออกมาข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่เห็นเขานะครับ แต่ว่าได้ยินเสียงการยิงจากฝั่งขวาแล้วผมก็เห็นพอดีเลยเลยทำการยิงไปนะครับผม แต่เขาก็หนีไปได้นะ แต่ผมก็ยิงต่อครับ ผมก็เจอคนอีกแล้วนะ ผมก็ยิงเขาไปครับ ยิงยิงยิงนะครับ และก็เก็บเขาไปได้อย่างที่สุดนะครับผมแล้วก็มีคนยิงมานะผมก็ทำการยิงตอบโต้กับเขานะครับแต่เหมือนว่าเขาจะตั้ง ice wall นะผมก็ทำการไปหลบหลังหินนะแล้วก็ทำการพันยานะครับผมผมก็ได้กระโดดขึ้นไปบนหินนะแต่เหมือนจะมีตัวมานะผมก็ทำการยิงเขาไปนะ แต่ไอตัวฝั่งขวาเนี่ยมันก็ยังไม่จบกับผมนะผมทำการนะครับ ยิงเจาะ ice wall เขาไปนะครับ แต่เขาก็วาง ice wall สวนกลับมา ผมทำการนะครับ พุ่งเข้าไปชาร์จเขาเลยนะ แต่ก็มี skill จากในนี้ด้วยทำให้เราได้รับเลือดมานะผมทำการเนี่ยพุ่งชาร์จเขาเลยนะ และในตอนนี้เลือดผมก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะผมทำการเข้าไปหาเขานะครับ และผมก็ได้หยิบปืนชาร์จขึ้นมานะครับ แต่ผมเห็นว่าเขาจะอยู่หลังต้นไม้นะผมก็ทำการวาง ice wall เข้าไปหาเขานะครับผม ปรากฏว่าเขาอยู่หลังต้นไม้จริงๆครับ ผมทำการพุ่งเข้าไปแล้วยิงเขาไปครับปึ๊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 บและเขาก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง แล้วก็ไป loot ของจากเขา และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาที่โรงงานนะ ปรากฏว่าผมเห็นรถบิ๊กฟุตของใครไม่รู้กำลังขับไปทำการเปิดฉากยิงเขานะ แล้วเขาก็ลงมานะครับ แล้วยิงสวนกลับนะ บอกเลยว่าเจ็บเจียนตายนะผมทำการวางกองไฟและฮิวนะครับ แล้วก็ทำการสวนเขาไปนะ แล้วเขาก็สวนกลับมาเหมือนกัน ผมก็ยิงต่อครับ แล้วเขาก็วาง ice wall ผมก็หนีมาตั้งหลักนะ ผมก็เล็งหาเขานะครับ ก็เจาะ ice wall เข้าไปนะ เจาะเจาะเจาะไปนะ เหมือนเขาจะไม่เล่นด้วยผมนะ แต่ผมก็ไปนะครับผม แล้วก็มีคนยิงสวนผมมานะ แต่ผมก็ทำการพุ่งเข้าไปแล้วยิงเขาไปเลยนะ แล้วเขาก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีคนอยู่ข้างหลังผมนะก็วาง ice wall นะครับ แล้วเห็นเขาเป็น bot ผมพุ่งเข้าไปยิงเขาอีกรอบแล้วเขาก็ตายไปครับ ตอนนี้ผมได้มา สิบเอ็ด kill แล้วนะ ก็มีคนยิงผมต่อครับ แล้วเหมือนจะเป็นคนนะครับยิงแรงมากเลยนะ เออ แล้วผมก็มองนะครับ ผมก็ปั๊มยาใหญ่ไปนะ ผมก็มองซ้ายมองขวานะเขาอยู่ไหนนะ แต่เหมือนว่าเขาจะไปแล้วหรือเปล่า หรือเปล่า ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ผมก็ทำการมาสลับของนะครับผม ทิ้งของเช็คของนะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมทำการนะครับ ไปงัดกับคนเดิมที่เดิมเลยนะ แต่เขาก็เหมือนจะขับหนีผมไปนะแต่ผมก็ไม่สนครับ ผมอยากงัด ผมต้องได้งัด ผมก็วิ่งไปหาเขานะ และผมก็เจอคนแล้วยิงสวนกันเขายิงผมอย่างแรงเลยนะ แต่ผมก็ไม่วายครับ ยิงเขาต่อนะ แล้วก็พันยานะครับผม เหมือนว่าเขาจะไม่จบกับผมนะ เขาทำการยิงเจาะ ice wall ผมมานะแล้วเขาใช้โดรนฮิวนะ เออแล้วผมก็ทำการนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดระเบิดแล้วก็ยิงระเบิดใส่เขานะครับ แล้วเห็นว่าเขาเจ็บนะผมทำการพุ่งเข้าไปหาเขานะครับ แล้วก็ทำการยิงเขาไปเลยนะ แต่เขาก็มี ice wall ผมก็วาง ice wall กลับแล้วก็ยิงเขายิงเขานะครับ เขาก็ตายไปนะครับผม เห็นใน minimap มีคนเหลือสามคนนะครับกำลังยิงกันเลยนะ ผมก็ทำการนะครับ เข้ามาจะแอบหลอยนะ แล้วก็ยิงสากหลังคนไปหนึ่งคนนะครับถ้าเห็นนี่คนหนึ่งวิ่งหนีผมก็ยิงเขาตายไปนะครับก็เหลือแค่หนึ่งหนึ่งแล้วนะ ผมก็ทำการนะครับ จะพุ่งเข้าไปหาเขานะ ผมก็เห็นเขาพอดีก็ยิงเขาตายไปก็ได้ Booyah ไปในตาที่หนึ่ง และในตอนนี้เนี่ยแต้มนั้นเราก็บวกขึ้นไปนะครับถึง เก้าสิบสาม คะแนนเลยนะครับผมเกือบที่จะขึ้น rank Gold ไอ วี แล้วนะครับผมเรามาเช็คกันก่อนว่าผมขาดอีกกี่แต้มจะขึ้น Gold ไอ วี นะ โอ้พระสงฆ์นี่คุณเห็นได้ไหม มันขาดแค่หนึ่งแต้มเองอะทำไมเกมมันจะร้ายขนาดนี้เนี่ย สิ้นคำพูดนั้นนะครับผมแล้วก็มาเจอกันตาที่สองนะ เหมือนตานี้เราเจอคนเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นตาที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าจะได้ลองฝีมือกับคนใน rank Gold กันก่อนว่าเราจะมีฝีมือขนาดไหนนั่นเอง ถึงจะรู้ว่ามีคนแต่ผมก็ไม่วายที่จะทำการลง Peak เหมือนเดิมนะครับเขาเรียกว่าห้าวครับห้าวดองๆนั่นเอง ลงมานะครับผมแล้วก็ทำการเก็บปืนนะครับ ได้เป็นปืนอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ได้เป็น snipe มานะครับผมแล้วผมทำการนะครับ เก็บปืนแล้วเปลี่ยนปืนนะครับ เป็นซองรัวนะครับ แล้วก็วิ่งหาคนนะ แล้วก็เหมือนจะเห็นคนพอดีนะครับ แล้วก็ยิงครับ ยิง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 นะแล้วเหมือนผมจะสังเกตเห็นว่ามีคนจะลงมานะครับผมทำการพุ่งเข้าไปจะหล่อยยิงเขาโดยไม่รู้ตัวนะครับผมก็ยิงเขาตายไปนะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวเรียกว่าเป็น kill ที่ดีมาก ก็มีคนเปิดผมมานะ ผมก็ทำการโลกนะครับ วาง ice wall ไปสองอันนะก็ยิงสวนเขาก็ได้มาอีก kill หนึ่งนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมได้ยินเสียงคนเดินนะแล้วเข้ามาในเขาวงกตนะ ปรากฏว่ามือถือผมสั่นมากๆนะ ผมก็เจอคนพอดีนะผมก็โลกมากๆผมก็ทำการพุ่งเข้าไปแล้วก็ยิงเขานะ ยิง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 เกือบตายนะผมทำการอ้อมไปนะ แต่เหมือนผมว่าผมพลาดอะไรบางอย่างนะ หลังจากผมอ้อมมาเนี่ยผมเจอกับชายคนนั้นผมก็ยิงสวนเขาไปแต่เขาก็วาง ice wall เขาก็พุ่งมาหาผมด้วยไม่ตั้งตัวผมก็โลกมากผมก็ตายไปที่เรียบร้อย หลังจากที่ผมเกิดมาเนี่ยผมก็ทำการครับลงไปที่ Peak เหมือนเดิมเพื่อจะทำการแก้แค้นชายคนนั้นนะผมเป็นเด็กขี้แค้นนั่นเองนะ พอผมมาถึงพื้นเนี่ยผมต้องชายคนนั้นเปิดมาอย่างแรงผมก็ยิงสวนเขาไปแล้วผมก็ตายครับเรียกได้ว่าโง่มากเลยนะ แต่ก็โชคดีอ่ะที่เรามีบัตรกันดารทำให้แรงเราไม่ลดอ่ะ ไปต่อกันที่ตาที่สามกันเลย ในตัวที่สามนับเป็นโชคดีนะครับผมทำให้เราเจอแต่บอทนะก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับทำให้เราจะได้แต้ม rank เยอะมากเลยนะ ยิง bot ไปยาวนานนะครับ แล้วก็ได้ยิงคนสักทีนะ ผมได้เห็นคนที่เขายิงกันนะผมทำการยิงหลอยเขานะ พยายามเล็งยิงเขานะแต่ก็ยิงไม่โดนนะ แต่ผมก็ทำการไปแอบตรงต้นไม้นะครับ แต่ผมก็เออเลยผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เนี่ยผมก็เห็นคนพอดีนะ ผมทำการนะครับแอบหลอยห้อยตามให้เขาไม่เห็นนะเพราะตอนนี้ผมใส่เก็บเสียงอยู่นะผมก็ยิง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 ใส่เขาไปนะเขาก็โผล่มาแล้วนะว่ายิงเขายิงเขาโคตรเจ็บแล้วผมก็เกิดความโลภในใจที่อยากจะฆ่าเขาเป็นที่เรียบร้อยผมก็ยิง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 ใส่เขาไป แต่เขาก็มี ice wall เหลือล้นเหลือเกินผมก็ทนไม่ไหวแล้วต้องชาร์จแล้ว และผมก็ได้ตั้ง ice wall ไปแล้วเขาก็โผล่มาเขาเห็นผมแล้วผมก็ไม่สนครับผมก็พุ่งปัง ice wall ไป และผมก็ตัดสินใจวาง ice wall ปิดไปแล้วผมก็พุ่งเข้าไปหวังที่จะอ้อมหลัง แต่เขาก็วางกับระเบิดดักแต่ผมก็ไม่โดนแล้วผมก็เห็นเขาโผล่มาก็ทำการแอบนะครับแล้วก็ทำการยิงหนึ่งนัดใส่เขาแล้วก็พุ่งหนีเขาไปแล้วก็ reload ปืนนะครับอันนี้เป็นลูกซองใหม่นะลูกซองหนึ่งนัดซึ่งมันดีมาก damage มันแรงมากเลยนะท่านผู้ชมผมก็เห็นเขายิงเข้าไปแล้วเขาก็เจ็บนะโดนระเบิดตัวตุ้มไปตายนะครับ และตอนนี้ก็เหลือ สอง คนเป็นที่เรียบร้อยผมเริ่มการขึ้นมาบน position ที่ดีนะครับเพื่อการมองหาคนนะผมก็เจอคนพอดีเลยผมก็เปิดเข้าไปแล้วผมก็วาง ice wall ครับปรากฏเขาก็เป็นคนนะ ผมก็ยิงสู้เขาแต่มือถือผมเกิดอาการกระตุกอย่างแรงเลยผมก็ ต่อยได้ที่สองมาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ที่สองนะ โอเคแล้วก็เหมือนว่า rank เราจะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะเป็น Gold ไอ วี และขอจบ part ที่หนึ่งไปอย่างสวยงาม